ก็คือเรื่องของระบบดับเพลิงด้วยสารสะอาดนะครับ ประเด็นแรกนะครับ อันที่สองก็คือในเรื่องของการออกแบบระบบประปานะครับ ระบบท่อนะระบบท่อประปานะครับ แล้วก็ เรื่องที่สามคือการออกแบบระบบถังสูง นะครับ มี3เรื่องใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มความดันน้ำในเส้นท่อนะครับ ในระบบประปา แล้วก็ไปจบกันแถวๆการออกแบบระบบ สุขาภิบาลนะครับ ระบบท่อน้ำเสีย ท่อน้ำโสโครก แล้วก็ท่ออากาศ นะครับ ในสัปดาห์สุดท้ายนะครับ มันก็จะพอดีสี่ครั้ง นะครับ พอดีนะครับ ก็ ไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็ใช้ทุกครั้งนะฮะของการบรรยายทุกครั้งให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องแรก นะครับ ก็คือระบบดับเพลิงด้วยสารสะอาด นะครับ จริงๆระบบดับเพลิงนะฮะขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าอีกนะครับ ก็ระบบดับเพลิงด้วยสารสะอาดนะครับ เราก็ต้องคงเข้าใจว่า สารสะอาดคืออะไร นะฮะสารสะอาดจริงๆเนี่ยมันก็คือสารที่ ใช้ มีความสามารถที่จะทำให้ออกซิเจนในอากาศเนี่ยมีความเข้มข้นน้อยลง นะฮะประเด็นแรกนะฮะก็คือเป็นสารที่มีความสามารถที่จะทำให้ออกซิเจนในอากาศเนี่ยมีความเข้มข้นน้อยลงนะครับ จนระดับที่ไม่ถึงกับ การติดไฟนะครับหรือระดับที่ไม่สามารถที่จะให้เกิดเพลิงไหม้ได้ นะครับ ประการที่สองนะฮะ ประการที่สองคือในความหมายของสารสะอาดเนี่ยก็คือต้องเป็นสารที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นะฮะเป็นสารที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายโอโซนนะครับ ไม่ทำให้เกิด สารพิษนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ จากตัวสารเองหรือว่าไม่ก่อให้เกิดสารพิษในขณะที่มันเกิดความได้รับความร้อนหรือสัมผัสกับเปลวเพลิงนะหรือเชื้อเพลิงต่างๆนะครับ นั่นก็คือความหมายของสารสะอาด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดสั้นๆนะครับ ก็คือสารสะอาดก็คือ สารชนิดหนึ่ง นะครับ ที่มีความสามารถในการลดความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศลงได้ นะครับ ในระดับที่ไม่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ และเป็นสารที่ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ต่อสิ่งแวดล้อม นะครับ สั้นๆเท่านี้นะครับนี่ก็คือในความหมายของคำว่าสารสะอาดนะครับสารสะอาดมีเยอะแยะเลยนะครับ จากตารางข้างล่างนี้นะฮะตารางไอ้สไลด์ผมเนี่ยผมอัปเดตนะก็ขออภัยเหมือนกันนะฮะก็ผมอัปเดต ทุกสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็เราก็จะวางอัปเดตไว้ประมาณวันอังคารหรือวันพุธนะครับก่อนล่วงหน้าใน Google Classroom นะครับที่ผมได้เรียนแจ้งไว้นะครับ ถ้าหลายท่านต้องการอัปเดตก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น PowerPoint ที่ค่อนข้างอัปเดตแบบกระชับขึ้นนะครับกว่าที่เนื้อหาที่ส่งไปนะครับเพราะว่าไอเนื้อหาที่ส่งไปเนี่ยมันส่งไปนานแล้วนะครับก็อยากให้ดีที่สุดนะครับจนถึงวันที่เราได้ อบรมนะครับก็เลยมีการอัปเดตอยู่นะครับ ก็สามารถโหลดได้นะครับสามารถโหลดได้นะครับก็มีแล้วก็มีเนื้อหาต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆนะครับก็จะมีอัปเดตเพิ่มเติมด้วย นะครับ สารสะอาดมีอยู่เยอะนะครับกลับมาในเรื่องของเชื้อเพลิงนะ สารดับเพลิงด้วยสารสะอาดนะครับประเภทสารสะอาดมีอยู่เยอะแยะเลยนะครับนะหลายชนิดนะก็มีประเภทที่เป็นไม่ว่าจะเป็นฮาลอนคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ FM 200 ต่างๆรวมไปถึงไนโตรเจนด้วยนะครับไอสารเหล่านี้นะมันก็จะมีคุณสมบัติตามที่ผมได้กล่าวมานะครับที่จัดจำแนกได้ว่าเป็นสารสะอาด นะครับวิธีการออกแบบนะหรือวิธีการดีไซน์เนี่ยของสารแต่ละชนิดเนี่ยบน concept เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น concept ที่คล้ายๆกันนะฮะแต่ด้วยเหตุว่าสารแต่ละชนิดเนี่ยคุณสมบัติของสารเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน นะครับมันก็เลยทำให้ สมการหรือข้อมูลวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลเฉพาะตัวของสารนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะโฟกัสสารทุกชนิดในวันนี้ได้ นะครับนะผมก็เลยขอเน้นนะ ในสารตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสารสะอาดตัวหนึ่งก็คือไนโตรเจนนะครับเป็นสารสะอาดที่ใช้เป็นสารที่หรือ IG 100นะครับที่เป็นสารที่เราใช้นะสำหรับเป็นตัวอย่างการศึกษานะครับในสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เราได้เรียนรู้นะครับนะใน concept ของสารตัวอื่นๆนะก็จะมี concept นะคล้ายๆกันนะครับ แล้วสาเหตุว่าทำไมต้องเป็นไนโตรเจนนะฮะถามว่าใจจริงก็บอกว่าไนโตรเจนสำหรับผมว่าไนโตรเจนก็เป็นสารสะอาดที่ควรจะเลือกใช้ นะครับด้วยนะฮะเป็นสารสะอาดที่ควรจะเลือกใช้ในระบบนะในการดับเพลิงด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็คือไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นแก๊สที่เป็นองค์ประกอบในอากาศอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่ไนโตรเจนเนี่ยจะไปทำให้มนุษย์นะฮะหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมัน มีความเสียหายนะครับหรือว่าสร้างมลพิษต่างๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับนะโดยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่คือข้อดีนะครับของไนโตรเจนอันหนึ่ง นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย นะฮะ ไนโตรเจนเนี่ยนะถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยนะครับอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ถ้าใช้คาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้นะฮะมันก็จะมี เป็นสารที่ถ้าฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายต่อมนุษย์ด้วยเช่นกันนะครับฮาลอนนี้ก็หรือพวกนี้นะครับ FM 200 ก็ด้วยนะครับพวกนี้ก็จะสร้าง ความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับนะในเรื่องของโอโซนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็สำหรับผมเนี่ยผมก็เลยเลือกนะฮะเลือกไนโตรเจนเนี่ยนะครับเป็นสารสะอาดที่ใช้ใน การพูดถึงนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างในการศึกษาในวันนี้นะครับ มี ในคราวที่แล้ว มีผู้เข้าอบรมนะครับท่านหนึ่งนะครับมาสอบถามว่าไอ้บริเวณตั้งนะฮะของเหมือนกับห้องอิเล็กทรอนิกส์หรือห้องที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเนี่ยนะฮะแล้วก็เหมาะสมในการที่จะดับเพลิง ชนิดไหนนะครับจะเป็นคำถามเข้าใจว่าคำถามทำนองนั้นนะครับเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะฮะผมก็บอกว่าถ้างั้นเราควรที่จะจำกัดพื้นที่นะครับกับไอ้อุปกรณ์ที่ มันอาจจะพึงเสียหายได้นะครับถ้าหากว่าโดนน้ำนะหรือการดับเพลิงด้วยน้ำเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในพื้นที่นั้นเนี่ยนะฮะก็จะใช้ดับเพลิงด้วยสารสะอาดแทน นะครับก็จะเหมาะสมกว่านะครับจากสไลด์นี้เนี่ยนะฮะจะบอกว่าตรงไหนนะฮะลักษณะห้องนะหรือพื้นที่อย่างไรบ้างนะครับที่เหมาะสมต่อการดับเพลิงด้วย สารสะอาดนะครับส่วนใหญ่ก็คือ หรือพูดง่ายๆนะฮะก็คือว่า ถ้าหากว่าดับเพลิงด้วยสารเคมีนะครับหรือน้ำ นะฮะแล้วเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเครื่องจักรเครื่องกล ต่างๆถ้าพึงว่าจะเสียหายด้วยน้ำในขณะดับเพลิงนะครับ บริเวณที่มีค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ห้องสมุดหนังสือที่มีค่านะครับเก่าแก่นะครับและทรงคุณค่าเหล่านั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของคลีนรูมในเรื่องของห้อง เช่นห้องมั่นคงนะครับของธนาคารต่างๆที่เก็บของมีรับจ้างเก็บของมีค่านะครับเก็บเซฟเก็บธนบัตรเก็บโฉนดต่างๆนะครับเอาไว้เหล่านี้ถ้าโดนน้ำนะครับจากการดับเพลิงนะครับหรือโดนสารเคมีอื่นๆเข้าไปเนี่ยพึงจะเกิดความเสียหายได้นะฮะบริเวณเหล่านี้นะฮะก็สมควรที่จะ ใช้ดับเพลิงด้วยสารสะอาดนะครับอันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะครับพื้นที่ที่เหมาะสม นะครับตามตารางนี้นะครับ อันนี้เป็น concept นะครับภาพนี้จริงๆภาพนี้เป็น concept ของการดับเพลิงด้วยสารสะอาดนะว่า concept ของการดับเพลิงด้วยสารสะอาดเนี่ยนะครับเราจะสามารถที่จะทำการ control นะฮะในเรื่องของการ ในเรื่องของการทำงานนะครับนะของหรือลำดับในการทำงานของการดับเพลิงด้วยสารสะอาดอย่างไร นะครับ มี จากรูปเนี่ยนะครับก็จะมี smoke sensor นะครับแล้วก็แบ่งเป็น2โซนนะครับก็คือโซน1และโซน2นะครับ smoke sensor โซน1นะฮะกับ smoke sensor ในโซนที่2นะครับ cross กันอยู่ นะฮะนี่โซน2อันนี้โซน1นะ cross ในพื้นที่นะฮะ cross ในพื้นที่ดับเพลิงอยู่ นะครับ เมื่อ smoke sensor โซนใดโซนหนึ่งนะครับรับสัญญาณนะครับในเรื่องของควันไฟนะครับแล้วก็พึงว่าจะเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับสมมุติว่าโซนหนึ่งรับสัญญาณนะครับก็จะส่งไปที่ controller นะสัญญาณจะส่งไปที่ controller controller ก็จะสั่ง alarm bell นะครับทำงาน นะครับก็จะมีเสียง bell นะครับ ร้องทำงานนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนพนักงานนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ภายในอาคาร นะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไข ระบบเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในเวลาผ่านไปเนี่ยนะฮะโซน2นะฮะโซน2อันใดอันหนึ่งนะโซน2อันใด อันหนึ่งเนี่ยเกิดรับทราบว่ามีกลุ่มควันเกิดขึ้นนะครับลามเข้ามาในโซน2แล้วเนี่ยนะครับ smoke sensor ในโซน2เนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปที่ controller นะครับก็ controller ก็จะสั่งให้ horn นะครับและ strobe ทำงาน horn ก็คือเสียง horn นะร้องและ strobe ก็คือเสียง แสงแฟลชนะฮะเสียงแฟลชนะฮะซึ่งที่เป็นสัญญาณเตือนแล้วก็เสียง horn ทำงานขึ้นมานะครับแล้วเมื่อเสียง horn และแฟลชนะฮะเกิดขึ้นนะครับ controller ก็จะเขานะฮะเขาเวลานะครับส่วนใหญ่ก็จะตั้งไว้ประมาณ60วินาทีนะหรือประมาณ1นาทีนะครับก็จะเซตเวลาไว้ประมาณ1นาทีนะฮะว่าถ้าไม่มีการกดนะครับ abort switch ตัวนี้ นะครับถ้าไม่มีการกด abort switch ตัวนี้นะครับเมื่อครบเวลาที่เขานะฮะมันก็ controller ก็จะสั่ง ให้ เปิดนะฮะ เปิดสารสะอาดนะครับทำการฉีดพ่นนะครับเข้าไปใน พื้นที่ดับเพลิงนะครับแต่ถ้ามีการกด abort switch ตัวนี้เอาไว้นะครับนะถ้ามีการกด abort switch ตัวนี้เอาไว้นะครับกดค้างไว้นะครับไอ้การเคาน์ดาวน์นะ1นาทีนั้นก็จะหยุดลงนะครับแล้วเมื่อมีการคลายนะครับคลายปุ่ม abort switch ตัวนี้นะครับไอ้การเคาน์1นาทีก็จะเกิดขึ้นใหม่ นะครับแล้วเมื่อครบ60วินาทีหรือ1นาทีนะครับ controller ก็จะสั่ง นะโดยที่ไม่มีการ interfere ของระบบนะครับไม่มีการ มีการปรับระบบอะไรใดๆเนี่ย controller ก็จะสั่งให้ พ่นแก๊สนะฮะสารสะอาดออกมานะครับเพื่อการดับเพลิง นะครับส่วนอันนี้เป็น key switch maintenance นะครับไว้สำหรับใช้ในขณะที่เข้ามีการ maintenance นะในพื้นที่ดับเพลิงนะครับเพื่อไม่ให้ controller นั้น เข้าใจผิดนะครับแล้วก็พ่นสารสะอาดออกมาในเวลา ที่ไม่สมควรนะครับเช่นมีการเชื่อมเหล็กนะครับที่มีควันนะที่ก่อให้เกิดควันต่างๆนะครับนะจากการซ่อมบำรุงนะครับมีการออกมีการเชื่อมนะครับหรือมีควันนะครับบางอย่างที่เกิดขึ้นนะก็ ถ้าเราก็จะใช้นะ key maintenance นะครับเพื่อที่จะให้หยุดนะฮะไม่ให้ controller นั้นนะ มีการทำงานในสภาพปกตินะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้อาศัยข้างในนะครับ ของพื้นที่ดับเพลิงแบบนี้นะฮะ เนี่ยก็ concept มา concept ของระบบนะควบคุมนะหรือ concept ของการทำงานของดับเพลิงด้วยสารสะอาดเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พวกนี้พูดไปแล้วนะครับอันนี้พูดยกตัวอย่างนะพูดไปแล้ว นะฮะ อันนี้ ก็พูดแล้วนะครับนะก็จากสิ่งที่ผมอธิบายนะครับระบบการทำงานเมื่อสักครู่นี้ นะฮะตอนที่ผมอธิบายการระบบการทำงานเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไปตาม flowchart ตรงนี้นะครับอ๋อผมลืมสินะครับผมลืมจากรูปเมื่อกี้เนี่ยนะจากรูปเมื่อกี้มันมีในเรื่องของ manual นะครับมีเรื่องของ manual switch ด้วย นะครับลักษณะของ manual switch เนี่ยนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปรูปนี้ก็แล้วกันนะฮะ นี่ไงนะครับ นะถ้าทำการกด manual เนี่ย นะครับ นะทำการกด manual เนี่ยก็จะหมายความว่าก็จะไม่ต้องรอ process พวกเซนเซอร์นะครับส่งสัญญาณนะมาที่ controller นะครับก็ไม่ต้องรอนะครับ process นั้นนะครับเมื่อมีการดึงนะสวิตช์ manual ออกเนี่ยนะครับสัญญาณจากสวิตช์ manual ที่เรากดนะเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะส่งไปที่ controller นะฮะ controller ก็จะสั่งให้ เกิดเสียง horn แล้วก็เสียงแสงแฟลชนะครับเพื่อเตือนเพลิงไหม้นะครับและทันใดนั้นนะฮะ controller ก็จะส่ง สัญญาณสั่งให้ pressure switch เปิด นะฮะเปิดแก๊สนะครับที่ถังแก๊สนะครับเพื่อจ่าย สะอาดออกมานะครับสำหรับการดับเพลิง นะครับทันทีอันนี้คือลักษณะของ manual นะครับการทำงานแบบ manual เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ อาจจะพูดอีกมุมหนึ่งว่าไอการทำงานของระบบดับเพลิงด้วยสารสะอาดนะครับสามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัตินะครับด้วย smoke sensor นะครับของที่จับสัญญาณได้นะครับในโซน 1 และโซน 2นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็อาจจะ ทำงานด้วยระบบ manual ได้เช่นกัน นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ flowchart นี้เนี่ยนะครับผมก็อธิบายตาม นะไอ้ flowchart เหล่านี้นะครับผมก็อธิบายตามรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับไปหมดแล้วนะครับ